ค่ำแล้วแรงแล้วครับมา มาดูกันว่ามีอย่างกินห้องครับเย็นนี้
เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มเมื่อคืน แต่วันนี้คงหนักละเพราะว่า ทางเขื่อนเขาปล่อยน้ำมาด้วย
นะครับ เปิดป่านะครับฝนจะได้หยุดตก
ปลาเผา นะ
ดูตัวเท่าใดผมว่านี่กี่บาทเดี๋ยวร้อยห้าสิบแล้วกะ
ร้อยหกสิบ
ฮะขึ้นมาสิบบาทแล้วกะ
ร้อยหกสิบ
โอ้อันนี้มันเป็นป่าบาเจ็ป่าทับทิมนะครับ
ทับทิม
ถ้าป่ามันนี่ต้องกินป่าทับทิมนะครับเพื่อนๆเนื้อแน่นๆเลยเนี่ย
ปลาทับทิมข้างบ้านเนี่ยคนเผา
วิธีกินนะครับแม่เปิ้นจะอี้ก่อนครับโอ้มืดไปหน่อยเนอะ ก็กินทั่วไปนะครับอืมนั่นแหละ
เขาเอาขนมเส้นไปไว้ไหนนะ
สบายสบาย โอ้โหแม่เอาไว้ไหนขนมเส้นตะกี้มีเป็นปึก
โทรไปถามนั่นสรสิทธิ์ก่อนว่าฝนจะยัง
โอ้เดี๋ยวนี้ไปถามได้ต้องพรุ่งนี้ก่อน
เออ จอน จอนหน่อยมีเอาจอนเนี่ยเนาะ
จอนั้นจอนั่นแหละว่าเอาจอน้อยละมา มีน้ำจิ้มอยู่สองอย่างนะครับอันนั้นอร่อย เนื้อปลาใส่ไปเรียบร้อยละ
สีต้นหอมกับแป้งน้ำท่วมอะเนาะ
โอ้นี่เฮาเยอะมาก เห็นมีอย่างเลย โอ้ห่อห่อแล้วครับ ไปตรงตรงปั๊บ โอ้เหมาะเพื่อนๆเอ้ย
อืมพริกเผ็ด พริกเผ็ด
อืมเผ็ดนั่นนะอร่อยลำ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 